หมอ
หมอหมอทำอะไรอยู่เนี่ย
คุณหมอ
ห้อง ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะคุยอะไร จะเข้าห้องคนอื่นนะช่วยกรุณาเคาะประตูก่อนได้ไหมคะ เข้ามาตุ้มๆแบบนี้มัน เสียมารยาทนะคะ และอีกอย่าง
ขอโทษครับ
จริง
กำลังทำงานอยู่
จุจี้เป็นคนเนี้ยไม่ดีเลยนะ
อ้าวเฮ้ยทำไมถึงผมวะเนี่ย
คุณหมอ
ไม่รู้
มีอะไรคะ
พอจะรู้ไหมว่าอันนี้มันคืออะไรฉันไปเจอมา
ไม่รู้นะ แต่ว่า อืม จากการที่ฉันมองดูแล้วคาดเดา อาจจะเป็นเกี่ยวกับของไสยศาสตร์ก็เป็นได้
งั้นเหรอ
อืมค่ะ ก็อาจจะ เพราะว่ามันดูพิลึกนะคะ เออ ดูเหมือนว่า จะมี quest ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
อืม ไม่เหรอ
quest นี้ชื่อว่าหัวกะโหลกแห่งเส้นทาง
หัวกะโหลก
ก็วงเล็บไว้ว่า quest เฉพาะนะคะ
เป็นทาง
คืออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้นะคะ คำอธิบาย นานมาแล้วณที่แห่งนี้ได้มี ปราอา ปรากฏการณ์ทั้ง หลากหลาย เอ๊ะฉันว่าฉันอ่านผิดป่ะ พอดีมันอ่านค่อนข้างยาก อ่านใหม่นะ นานมาแล้วนะ ได้มี การทั้งหลาย ได้หายตัวไป และถึงในสมัยหนึ่งได้มีเด็กๆที่ถูกเลี้ยงมา หลงเข้าไปณที่แห่งนั้นทุกคนออกตามหากันแต่ก็ไม่พบ เพราะทานมันซับซ้อนและ สับสน อืมคาดว่าเด็กๆได้เสียชีวิตและ ได้ปิดห้องนั้นลงได้มีวันหนึ่งที่กุญแจไขออก ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้น quest ก็คือจงตามหาสิ่งเดียวกัน น่าจะเป็นอันนี้ค่ะ แต่ว่า
เออ
มันหาเจอไปแล้วสอง แต่เรากลับมีแค่หนึ่งนะคะ
บางทีอาจจะอยู่กับหัวหน้าแม่บ้านก็ได้นะ
อืม
เออใช่น่าจะ คิดว่างั้น
อืมในเมื่อไม่บอกเราอย่างนี้แล้วก็
มีความเป็นไปได้
เออ ดูเหมือนว่าจะมี หน้าต่าง quest ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
หึ
แหม่ เยอะจังเลย
น่าสิ มันเขียนเอาไว้ว่า เหล่า staff ได้ปลดล็อก quest เขาวงกตแห่งเส้นทาง จะรับรางวัลเพื่อดำเนินการต่อหรือไม่
มาขนาดนี้ก็เอาเถอะนะ
อือฮึ
ต่อนะ รับนะคะ เอ่อ คือเหมือนว่า ฉันจะได้อะไรมาด้วยล่ะคะ
กุญแจเขาวงกตเหรอ
อืม
หรือกุญแจอะไร
หรือว่าจะเป็นกุญแจเปิดใต้ดินคะ ถ้าเกิดเป็นกุญแจเปิดใต้ใต้ดินแล้วก็แค่นี้เราก็เปิดใต้ดินได้แล้วหรอมั้งคะ
อ๋อมันคือกุญแจใต้ดิน
เดี๋ยว มันได้ยินอะไรแปลกๆขออนุญาตนะ
ค่ะ
ว่าไงครับ
คืออะไรใต้ดินคือเปิดได้แล้ว
ก็อ่ะ
ใช่ น่าจะใช่
อ๋อ
เนี่ยเพิ่งได้กุญแจมา
ค่ะ วันนี้คุณหัวหน้าแม่บ้าน ก็อยู่แต่ในห้องทำงาน ถ้างั้นเราจะไปเปิดกันไหมล่ะคะ
ไปกันค่ะขนาดนี้แล้ว
ไปสิ
สินะคะ
เพื่อหาความลับเลยนะ
เพื่อความ
ไปกัน
ไปได้ไหมนะ
จริง
อืมต้องมาอยู่แล้ว นายต้องเป็นคนเปิดประตู
อ๋อ โอ้ ไป
เอ้ย
ทำไมนี้
คิดว่าหัวหน้าแม่บ้านจะรู้ใช่ไหม
ไม่บอกกูหรอก
ก็เงียบเงียบดีเงียบถ้าไม่เงียบ
เกิดไม่มีใครทำเสียงดัง
ก็คงจะรู้แล้วเนี่ย
ก็ไม่มีทางรู้
เรา
อ้าว
เราอย่าทำอะไรตก
มันเป็น แนวทางเดียวกันเลยนะเราได้กุญแจเขาวงกตมา แถมไอ้สมุดที่เจอเมื่อวันก่อน ก็เหมือนจะพูดถึงเขาวงกตด้วย
โอ้มืดเนาะ
ก็ถือไฟไว้สิคะ
อืม
นี่สิ จะเปิดกันเลยไหมคะ
เปิดเลย
มันต้องมันต้องเปิดอีข้างในมันต้องมีอะไรตื่นเต้นแน่ๆเลย
เอาเทียนเอาเทียนมาด้วยนะทุกคนเอาเทียนไปด้วยดีกว่า
ใครจะเข้าไปไหม
คุณ
อ่านี่ก็เป็น เป็นเดลต้าแหละดูเลยนี่
อุ้ย
ได้ไหมครับเนี่ย
เออโอ้ย
เฮ้ย โอ้ยได้ด้วย
ใช่ไหม
เข้าไปกัน
เข้าไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวฉันตามหลังให้
ว้าวว้าวว้าว
นี่ห้องอะไรเนี่ย
นั่นดิ
มีหุ่นอะไรด้วย
ห้องอะไรกันเนี่ยคะ
อ่านที่ทุกคนอ่าน
ไหน safe zone
เอาไว้โซนเดียวที่เรานอนเลย
น่าสนใจข้างล่างลงไปดีไหม
แต่มันเขียนว่าบนนะ
มา
หืม
แสดงว่า
ละกลับมาละกลับมาละ
ข้างบนคือชั้นบอดเพลงเหรอคะ
โดยเฉพาะบน
อ่าโซนปลอดภัยบน
เราเราไม่เข้าไม่ไม่อย่า
อืมตรง นี้คือ safe zone หรือเปล่า
ค่ะ
ใช่น่าจะอย่างนั้น แต่ ถ้าคิดตามหลักนะถ้าเราไม่เข้าถ้ำเสือเราก็ไม่รู้อะไรซึ่งใครจะเข้าถ้ำเสือเรา
เออ
แน่นอนต้องให้คนแข็งแกร่งไปอยู่แล้ว เดลต้าไป
นั่นน่ะนายนั่น
คุณเดินหน้านะ
อะไรเหรอคะ
เออ
ไปไหนกัน
ใครใครจะ
อ๋อ
ใครจะลงอะ
ใครจะ
เอานี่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 มีเชื่อฉันไปกันได้ไปกันทุกคนถือเทียนได้หมดนะ
ไปทุกคน
มาคุณเดลต้าลงก่อนเลย
ใช่เดลต้านำเดลต้าตัวใหญ่ใจต้องนิ่ง
ใช่
จริง
โอ้โห พูดแต่พูดง่าย
ปลายนะคะ
ว่าว่าว่าใจถึงพึ่งได้
อันตรายด้วย
ใช่
ไปขึ้นเถอะ
คนใจถึง
นี่เหรอผม
แต่ว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
Danger Zone ด้วยเลย
คุณเดลต้า
ไม่เดี๋ยว
มา
เหมือนเขาวงกตเลย
เทียน เฮ้ยเดี๋ยว
ก็เขาวงกตไงครับเราเราหาเราต้องหาเราต้องหาอะไรก่อน
เทียน เฮ้ย ลูกเสือ
มันได้บอกไหมครับว่าเราต้องหาอะไร
ว่าเฮ้ย ไม่รู้หาไอ้นั่นไงไอ้ไหนวะ
เดี๋ยว
ไอ้หมอเรามาหา
เอ้ย
แต่ ไม่ไม่พวกคุณขึ้นมาก่อน
ขึ้นไปคุยกันข้างบนก่อนได้ค่ะ ถามฉัน
มานี่มานี่ คุณเห็นไหมมันมีมันมีหุ่นเลยแล้วแล้วหุ่นมันถือ
เข้าใจก็ตอนแรกก็บอกอยู่ว่ามันถือเทียนแต่เป็นเทียนเทียนแบบสามเล่มด้วย
ออกไปแทงใครหรือเปล่า
แทงใครอะแทงเดลต้าเหรอแทงคุณเดลต้า
อุ้ยไม่น่าไม่น่า เอาไหมขโมยขวดจากคุณไม่น่าเป็นไร
อย่าเล่นกันสิคะ
หรือ
ไม่น่าแทงนะเอาไปเผาเอาไปเอา
นี่คือ เราใช้
เอาไปนี่เอาไปจีชุดก่อนเดลต้าน่าคุ้มกว่า
น่าสนใจ
ผมว่า
อืม
แต่ไม่ใช่ตอนนี้
มีไว้ให้เราใช้หรือเปล่าเทียน เล่มเดียวอาจจะไม่พอหรือเปล่า
นั่น
อาจจะ
ไม่
เรามีกัน
รอด
คนนะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ
หนึ่งพันห้าอะไรแม่
แต่ว่าเราควรทำ quest กันก่อนไหมคะ
ใช่
ไม่เทียนอ่ะ
คิดว่ายังไงล่ะคุณหมอ
เทียนอาจจะคุ้มครองก็ได้นะหมอเหมือนที่ที่หมอได้
เรามานั่งคุยกันก่อนไหม
อะไรกันคะ
เผื่อไว้ เพื่อความปลอดภัยนะหมอ
จะพังเลยนะหรอคะ
เนี่ย เราต้องขอใครไหม
ต้องเอา ไหมเอาดีไหม
เอาเอาเป็นว่านะมีมีกี่ผู้ถูกจับเขาคุยกัน
มาคุยก่อนมาคุยก่อนว่าว่าต้องทำอะไร
ไปทีละขั้นนี่
หยิบเทียนคุณหมอพวกเราว่าเราว่าพวกเราสองคนหยิบเทียนกันดีกว่า
อืม
ยำจะเป็นไหมเก็บไว้ก่อนยังไง แบบยังไงมันก็มีแค่สามมันก็มีแค่สามตัว
อ่ะ
ค่ะ
งั้น
งั้นก็ คุณเดลต้า เริ่มถือ
นะ
งั้นก็ ค่ะ
แข็งแกร่งมากเลย
ไปเอาเทียนมา แล้วใครจะเป็นคน
เอาเป็นว่านะ เราลงกันไปเลยไหมล่ะ
อืม
ดูไปทีละนิด
ลองสัก
จิตจะได้แจ่มใส จิตจะได้แจ่มใสได้เบิกบาน
คะก็
ว่าไม่ควรหยุดเรียนนะ
ประชดหรือเปล่า
ตกลงแล้วตรงไงกับเทียนในตู้นั้นค่ะ
อืม
อืม แล้วสรุปใครจะเป็นคนลงไป
ตอนนี้เด็กๆเขาหายไปไหนกันหมดนะ
ก็ลงกันหมดนี่ไง
โอ้
แล้ว
มากันแล้วก็ลงกันหมดเลย
แล้วเทียนในตู้นั้นนะคะจะเอาไง
อืม เดี๋ยวเดลต้านำเอง
โอเค
โอเคค่ะ
คุณเดลต้านำ
อ้าวมีประตูเปิดได้แล้วเหรอนี่
เอ๊ะ
ไม่มีใครเข้ามา
ได้ยินเสียงใครนะคะ
เฮ้ย
อ้าว
ลุงนนบี
เออ
ลุงไม่ต้องพูดมานี่เลยมาด้วยกันเลย
มานี่เนี่ยมาแจมกัน
นี่เลยค่ะ
อืมเจอคนนำทางมาละ
มาแจมกัน
เอ่อตอนนี้เด็กๆ
อ๋อ
ดึกแล้วลุงลุงไม่นอน
เปิดประตูกันได้หมดแล้วเหรอ
ทำไมลุงไม่ยอมนอน
ในเมื่อลุงไม่ยอมนอนก็ไปกับพวกเรา
ลุงก็หาทุกคนไม่เจอไง
เออลุงกลัวผี
งั้นก็มากับพวกเราเนี่ยแหละค่ะ
แล้วลง
แต่ก่อนอื่นเนี่ย
เด็กๆจะทำไงกัน
ก็ลงไปข้างล่างไงลุงนี่แต่ว่า อันนี้ผมว่าเรามีเทียนกันแค่อันเดียวผมว่ามันไม่มันน่าจะอันตรายนะ ในตู้มันมีมีเทียนสามแง่งอยู่เราไม่เอาไปสักอันกันเหรอ
อืม เฮ้ยคุณเป็นกับดักไง
นี่เหรอ
ไม่เป็นหรอกมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันไม่มีอะไร
อ๋อ
อ่า
เฮ้ย มันตั้งไว้มันต้องตั้งไว้ให้เราใช้สิไม่ใช่ตั้งไว้ป้องกัน
เฮ้ยคุณเป็นกับดักไง
อาจจะเป็นการดับมันเล่นก็ได้
แล้วเราจะเอาออกมายังไงล่ะ
เดลต้าห้ามไว้ขนาดนั้นเลยแท้
เข้าไปไงทุกคนถอยก็ได้ถ้ากลัวเดี๋ยวผมลองเอง
โอเค
แต่ฉัน
อืม
มันน่ากลัวจะ
เชื่อใจ
จำไว้เอ๊ะ
มันต้องไม่มีอะไรเชื่อใจเชื่อใจ
เอาถ้าถ้าเชื่อใจก็ปล่อยแล้วมันเลย
อือหือ
แป๊บนึงนะหยิบ หยิบหยิบ
อันหนึ่งก็ได้นะ
หยิบ อุ้ย แป๊บนึงนะ
ก็จากด้านบนก็ได้นะคะอย่าง
โอ้ย
ไปโตต่อยต่อยแล้วหมดเลย
ต่อยต่อยหมดเลยนะ
เข้าไป
อ๋อคือตอนนี้เป็นแบบ คือไม่ไม่ห้ามแล้วโอเค
ไม่เอาแล้ว แต่ไหนแล้วถ้าต่อยแล้วมันมันไม่สนุก
ไม่ห้ามแล้ว ทำทันขนาดนี้แล้ว
นะ
แป๊บหนึ่งนะ
อืม
อันนี้หรือเปล่าที่เป็น quest แบบที่ขึ้นมากับหมอมันบอกว่า มันเป็นมันเป็นเทียนศักดิ์สิทธิ์ให้เลือกใครสักคนเป็นผู้นำคนที่คุณเลือก
เราจะเลือกใครล่ะคะ
คนข้างหน้าคุณนะ
ใช่ผมว่านะมีแค่คนหมอต้องหมอแล้ว
อ่ะ
อืม
อ่าก็ได้ค่ะ
หรือว่าลุงเลย
เฮ้ยคนเขาแก่แล้วเขาอยู่ข้างหลังอะดีแล้ว
อ๋อ
หมอมีสี่สี่สี่แท่งเลยหมอออกแท่งหนึ่งนะ
อ๋อ
ตอน
เอาแล้ว
นี้มากเลย
แปลว่าเทียร์ก็ดีใช้ได้
นี่ไม่มันมีทั้งสามสามดอกไงมันต้องดีเลย แต่
อืม
ไปแค่นั้นเดียวของผมความรู้สึกมันบอกให้แต่เอาไปแค่เนี้ย
แค่นี้ก็พอแล้วนะ
ไงต่อดีจ๊ะ
ก็เอาเทียนเสร็จก็ลงไปได้เลย
อืม
จะเหลืออะไร
อืม
อันนี้ คุณจะตั้งมานำดีกว่า
ใช่
อืม
แล้วก็แล้วก็เป็นไม่หมอนะ
ไปกันเลยใช่ไหม
เอ้ยแต่ ข้างล่างมันเป็นเขาวงกตไม่ใช่เหรอ ผมว่าเราหาของที่มันเป็นสัญลักษณ์บอกทางเวลาเราเดินไปดีกว่านะจะได้ไม่หลง
นั่น
ใครมีใครพอจะมีอะไร ไหมอะ
อื
เออเด็กๆลุงขอเสนอสักอย่างได้ไหม
ม
ค่ะ
อะไรอะ
ว่าครับ
พอพอดีลุงมีเจ้าหนี้อ่ะไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหม
เฮ้ย
เอา
เป็นสตู
ลุงลุงไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อลุงขุดเหมืองจากด้านนอกมา ก่อนจะมาอยู่ข้างในนี่แล้ว
หรอ
อืม
ลุงเล่นตัวแรงเลย
ลุงมีของดี
อาชีพเก่าลุงอ่ะ
ลุงลุงลุงเคยสุดมาก่อนสินะ
วันนั้นก็ดีนะ
โอเค อันหนึ่งลุงโยน
โทษทีโทษที
ลุงโยนให้เลย ผมขอก็ได้
ลุงมีของดี
เดี๋ยวผมนำเดี๋ยวผมนำแล้วก็แบ่งกับคนอื่นก็ได้ ก็ คุณเดลต้านำเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวแล้วคนที่มีเทียนสามล่างคุณทำหรือเปล่า
ตาม
อ๋อไปด้วยกันไงไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไป
ว่าว่าว่า
ลงมือพร้อมๆกันนะ
ขวาร้าย
โอ้ย
ผมใส่ไว้ข้างหลังนะ
นะ ไป
อืม
โอ้มืด
อืม
ไหน
จัด
ขวาร้ายซ้ายอัปปีตรงหน้าเราระวังแหก
ขวา
ครับเราจะไปเราเราจะไปด้วยกันนะเพราะงั้น
โค้ง
ขวาไหม
ผมว่าตรงนี้เราเราเลือกทางไปก่อนไหมแบบซ้าย กลางหน้าเราวาง redstone เลยไหมจะไปทางไหน
ขวาร้ายซ้ายอัปปี
แต่ลุง ว่าร้ายซ้ายดีนะแต่ลุงว่าตรงไปดีกว่า
เออ
ตรงไปก็เลี้ยว
ทางตรงอ่ะ
ตรงนะโอเค
เอาเรื่องอย่างสีแดงอ่ะฟัง
ตรงแล้วก็มีซ้ายขวารู้ไปไหน
ตรงไปก็เลี้ยว
เดี๋ยวไหนคะ
อ่า
เชื่อเซนส์ของลุง
แล้วแต่
อะไรลุง
เลี้ยวไปไหนเนี่ย
เราไปทางซ้ายไหม
ซ้าย
ไป ตัดตัด
อุ้ยทางแคบจัง
หมูคดเคี้ยวยัง
อ๋อ
อืมมืดก็มืด
จะจะไปทางไหน จะไปทางลึกหรือจะเข้าซอยใน
ตรงนี้ดีไหม
มันก็เหมือนกันนะคะมัน
ให้ให้ผู้นำให้ผู้นำ
อ่า เข้าในเข้านอกครับ
ไปเลย
เขาเลือกทางนี้นี่แหละหมอตามหมอไปเลย
ตามเอาเอาตามคุณหมอไปเลย
โอ้โอมากันให้หมดนี้
ตันตันนะคะ
อ้าวหมอหมอทำไม
โอ้หมอหมอหมอโอ้
ฉันเป็นหมอรักษาคนค่ะไม่ใช่คนที่เดาอะไรได้ไม่ใช่หมอดูด้วยค่ะ
มาตามมาลูก
เอ่อจะไปทางไหนดีตรงหรือซ้าย
ไปทางไหน
อุ้ยรูเยอะจังเลยอ่ะ
ผมเชื่อมันในซ้ายโอ้โห
ตาม
เนี่ย
อ่ะอ้าวตัน
งั้นก็ต้องไป
คือไม่ไม่ใช่ตันมันโอ้โหปัจจุบันดูเยอะ
โอ้โห โอ้โห
ลง
เจอ
ลง
ยิ่ง
ตัน
ยิ่งกว่ารูหนู
ทางนี้ไม่ตันนะ ตรงแบบนั้น
ไม่ตันทางนี้ไม่ตัน
ไม่ทางนั้นก็ไม่ทันทางนั้นก็ไม่ทันทางนั้นยิ่งกว่ารูหนู
เราต้องกลับเลย
สวัสดี
ไปแล้ว
จะไปทางไหนกันเนี่ยตอนนี้
แต่นี่
งั้นเราต้องกลับแล้วเพราะว่ามันตันหมดเราต้องกลับแล้ว
ยังไม่ตันยังไม่ตันทางนี้ทางนี้
นี่ดูนี้ ยังไม่มีดูนี้ดูดูนี้เต็ม
รูนี้รูนี้
ไปไปไป ไปยังไม่ไปก็ไป
ยิ่งยิ่งกว่ารูหนูยิ่งกว่ารูหนู
อุ้ยแป๊บนึงโอเคอยู่ตรงนี้นะ
ตรงไหน
คำถามอยู่ ไม่มีใครหลงใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
ตามไม่ทัน
แต่มันมืดมาก
ตามมาเราจะไม่ทดสอบนับจำนวนคนด้วยการนับเลขนะเพราะว่าเดี๋ยวนับเกินมาในชิบหาย
<laughs> ไปทางไหนอะคะ
ขวา
แล้วไปไหนกันแล้ว
อ้าว
แล้วจะไปไหนกันดีคะ คุณเดลต้า
ขวาร้ายซ้ายปี
เราลอง
ลองนับดูสิ
ไปขวา ไม่ได้ขวาไหนนะ
ลองเดิน ลองเดินเดินไปก่อนเลยครับ
ก็ได้ค่ะ
อย่างเช่นทางเนี้ย
ทางไหนนะคะ
ต้องหมอเลือกเลยก็ได้ครับทำตามสัญชาตญาณเลย
โอ้ยฉันไม่มีสัญชาตญาณเลยทั้งนั้นแหละค่ะ
ถ้ามันวนเราก็แค่ไปทางที่เราไม่เคยไปแค่นั้นเอง
น่าสินะ
มันแคบจังเลยอะหมอ
ถ้าคุณหมอหาย
เป้าหมายก็ต้องแคบแล้วหมอกลับมาก่อนได้ไหมหมอหมอไปไหนวะ
หมอ เราหลง เราหลง
หมออยู่กับลุง
เดินไปไหนแล้วล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยในที่สุด
ไม่เจอแล้วเหรอ
ไม่วันกลับมาเจอเพื่อน
อ้าว
คุณหมอ
นี่เราหลงกันเหรอ
โอ้
ว่านะ
เชื่อในสัญชาตญาณทุกคน
เรา เราลองไปทางนี้ดีกว่านะ
โอ้โหกว้างเลย
ฮัลโหล
ดมกลิ่นดูหมออยู่เลย
นี่ห้องใหญ่เนี่ย
หมอ ลุงกับหมอมาด้วยกันแล้วตามมา
อ๋อไม่ใช่แล้วหมอ
ค่ะ
แล้วเนี่ยหมอ
หมอแล้ว
หมอลุงเอาเนี่ยลุง
อ๋อนี่ไง
เอาเป็นว่า เราจะควรจะกลับไหม
กลับ
ไม่หรอก
กลับ
ผมว่าเราต้องหาทางเล็กๆแหละผมว่า ทางที่
ไหน
มันดูเหมือนจะเข้าไม่ได้น่ะไม่ผมยังหาไม่เจอแต่หาอยู่เนี่ย
งั้นก็หากันไปเรื่อยค่ะ ถือไฟกันนะคะทุกคน
เรามีเทียนอยู่ไม่เป็นไร
อืม
ตันส่วนใหญ่จะตันนะถ้าจะทางตัน น่าจะง่ายหน่อย
ดูเหมือน เออ
หมอหมอใจเย็นดูตามไม่ทัน
หรือว่า เราจะกลับไปข้างบนก่อนค่ะว่าแต่ทุกคนไหน
หมอ
เอ๊ะ
ฉัน
มีคนเสือหลงแล้วนะ
นี่ทาง
ตรงนี้เป็นไม้
โอ้โอ้มันลุงเรา
นี่ทางทางใหม่
ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนแล้ว
ทางใหม่แฮะ
ลุงทองดี
เอาเอาหมอเพื่อนนะหมอ
นี่แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนทุกคน เราเราจะเจอแป๊บหนึ่งเรามาห้องโถงกลางๆใหญ่ๆก่อนได้ไหม
อืม
อืม
ห้องไหนนะ
อ้าว
ห้องที่มันกว้างๆอ่ะ
อ้าว ห้องที่มันกว้างๆไม่รู้สิ แต่เหมือนผมจะเจอแล้วนะ
อยู่ไหนนะคะ
ผมหา ถึงกุฏิหาทางที่
เอาว่าไง
โอ้โอ้โอ้
เราอยู่กันตรงนี้ก่อน หาให้คนอื่นวิ่งมาเจอเราก่อน
เขาเขาอยู่ทางเขาเขาอยู่ทางนี้อยู่นะ
นี่
หยิบแลนด์มาร์คไว้เลย
ตอนนี้อยู่ห้องโถง
ผมมาทางนี้อะ
ทุกคนอยู่
เดี๋ยว
เขามาทางนี้
ห้องโถงไหน
ทุกคนไปไหนกันนะ
โอ้ เออเนี่ยแหละ เออนี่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 
ค่ะ
เอาเอาคิดกันมานี่มานี่มานี่ครับมานี่ครับ ตามผมมาตามผมมา
พออยู่
โอ้ย
แป๊บหนึ่งนะ น่าจะทางนี้นะเท่าที่จำได้ ตามมาถ่ายไหมครับค่อยๆตามกันมานะ นี่เป็นทางใหม่ที่ผมเจอเนี่ย
เอ่อ
เอ๊ะมีไม้ด้วย
ตัน ทางนี้ตันฮะ ตรงไปตัน
อ๋อ ตามผมมาเลยว่า
ตัน
ผมเหมือนจะเจอจำได้นะมาทางนี้ครับเคยกลับมาก่อนกลับมา
ตันเนี่ย ใน
มืดนะคะเนี่ยนะ
กลับกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ทางนี้มืดมาก
อะไร
นั่นแหละกลับมาก่อน
ทางนี้
อยู่ไหน
แป๊บนึงนะ
ทางไหน
ทางนี้ทางนี้ครับ
อืม แน่ใจนะ
ที่จำไม่ผิดทางนี้ ข้างล่างเนี่ย
ไหนๆก็เจอแล้ว กลับก่อนไหม
ไหวนะ คุณยาก
นั่นสินะกลับก่อนดีกว่าเรายังไม่พร้อม
ไปแล้ว
กลับก่อนก็ได้ครับ
ถ้างั้นก็
มันมืดผิดสังเกตนะครับคิดว่า
เนี่ย วันนี้เรามาดึกมากเลย เราต้องมาเวลา
มันผิดสังเกต
ถ้างั้นเราก็ทำเป็นทางไว้เลยค่ะ ส่วนไอ้อันอื่นเราก็ทุบทิ้งให้หมด ทำให้เป็นทางเดียว
เราก็ทำไป
มันมีจำกัดเวลา
ตามตามทางไว้
คิดว่าแต่ละวันก็ควรจำกัดเวลาไว้
ใช่
มันจะได้ไม่ผิดสังเกต
ตามตามทางมา
ลุงนะ
ตามทางมานะ เออ ถ้าตามมาจะอยู่ห้องกลมๆเนี่ยห้องใหญ่ๆแล้วเราก็ต้อง แล้วคนอื่นอะโอเค
โค
ครบยัง
ไหม ลุง
ครบอะลุงอะ
ทุกคนนับเลขหนึ่ง
นี่
โอเค อย่านับอย่านับเดี๋ยวเดี๋ยวเกินมาเดี๋ยวชิบหาย
สอง
เดี๋ยว
สาม
ไม่ไม่ไม่ไป
ไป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 
ไปทางนี้ใช่ไหมเฮ้ยเรามีทางนี้เรามีทางไว้เอ้ย มันก็เหมือนจะมาอยู่นะเราทำทาง
สี
จำได้
่
จำได้ เฮ้ยวิ่งดีเฮ้ยทุกคนตามไม่ทันนะ
ไม่ได้วิ่งไม่วิ่งมันมีทางเลสโซนอยู่ฮะมองมองพื้นไว้
โดน
ไป
อ๋อนี่ นี่ทางไหนวะเนี่ยอ๋อทางนี้ทางนี้
สี่แล้วนะไม่รับต่อเหรอ
ดูเหมือนว่าเราควรทำไม่ได้
ไป
หลงทางไหมเนี่ย
ไม่ชอบคนยิ้มหวานอ๋อไม่ชอบคนยิ้มหวานไม่ใช่
ลุง ตามไปไง มาลุง
ไม่ใช่สเปค หวานไม่ชอบคนยิ้มหวาน
มามามา
เอ้ยนี่
อ่ะไอ้ มามามา
ขึ้นไหนครับขึ้นขึ้นเถอะขึ้น
ห้าไม่น่ากลัวสักนิด
ลุงนี่เออลุง
ทางไหน
ตรงตรงตรง
ไม่น่ากลัวสักนิดเลย
เฮ้ย ทำทางไว้
โอ้
อ๋อ
เออ ไม่คิดว่าทำทางจะดีขนาดนี้
ความคิดแจ่มแมวอ่ะ
น่าสินะคะ
ผมขอให้มันไม่หายไปแล้วกันนะ มันต้องคืนไหมจะคืนไหมไม่คืนหรอกมันเป็นอาวุธไม้ตายนะ
อาวุธไม่ตายเลย
ใช่อาวุธไม้ตายขึ้นกันหมดแล้วใช่ไหม
ลุงลุงขึ้นมาแล้วลุงว่าลุงจะหลงแล้ว
หมดแล้ว
อีกแล้ว
ที่เหลือน่าจะกลับกันหมดแล้วมั้ง ก็น่าจะไวอ่ะ
เออเรารอก่อนดีกว่า
อืม จำได้นะไอหัวสีฟ้าสีม่วงน่าจะไปก่อนนะ ตาบาด
อุ้ย ขึ้นมาเร็วมาก
แรงมาก
ไหน
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ทัน
ความเร็วเป็นของปีศาจ
ไม่ทันสังเกตอยู่ด้วย
คิจิ เก่งจริงๆ
ไม่
ไหนมุดไปอย่างไหนวะ
แล้วไม่ใครเห็นหมอไหมเฮ้ย
เฮ้ย
ไง
เฮ้ย
หมอหมอ
บ้ามา
บอกแล้ว ความเร็วเป็นของปีศาจ
เก่งจริงๆเลย
ไม่ไม่ หายไปเร็วมากหายหายไปเร็ว
อ้าว อ้าว
ไปไปไป
ทำไม
ครบใช่ไหม เอาต้องนับเลขไหม
ไม่ต้องนับ
หนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้ก็นับได้นะสว่างแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงนับไอ้ได้แว่วแววไหมเมื่อกี้
ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
เหมือนได้ อย่างเงี้ยค่ะไม่มีคนนับหนึ่งสองสาม
เออช่างหัวเลย
ใช่เฮ้ยเกมเกมเกมมันแบบ
เราคนนับอยู่ไหม
เอ่อ เอ่อเราออกกันก่อนคุณเดลต้ามีมีบล็อก มีของที่ใช้ไว้อุดตรงนี้ไหมครับเดี๋ยวพวกหัวหน้ามัน
เออ
จะสวยเอา
ได้ได้ได้
เทียนนี้เหมาะกับ
ใจเย็นๆนะพี่เพื่อนเรา
แหมฉันทุบได้นะ หรอ
อ้าว
เราเล่นนะใครจะไปทุบได้เลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
น่าจะนั้นนะ
เอ่อก่อนนี้มันเป็นสีดำใช่ไหม
อืมรู้สึกมันไม่ใช่ทุบประตูแต่มันโยน
สีขาวเนี่ยนะ
ไม่ใช่ค่ะสีดำนะสีดำ
หัว
มีแต่สีเอ้ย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 ไปไม่เดิน
อุดก่อน เอาเป็นสีดำดีกว่านะคะฉันว่า
มีแต่สีขาว
อืมแล้วก่อนหน้านี้ล่ะคะ
พังแล้วกลายเป็นผงแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราปิดไปก่อนเราปิดไปก่อน
คิว
มันกลมกลืนมองไกลๆยังไงมันคือประตู แน่
ไปปิดปิดปิดทุบไปด้วยทุบไปด้วยทุบไปด้วยทุบคันโยกไปด้วย
ไป
หมอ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 
นั่นแหละ ไปขึ้นห้องนี้
อืม
ดูห้องนี้ มืดมากเลยมืดมาก
ไอ้ ตอนนี้เหมือนมันมีบางสิ่งว่าสนองความต้องการผมอยู่
เมื่อกี้ได้ยิน
อ๋อ
มา
เสียงอะไร
เออเออนอนนอนนอน
แล้วคนนับมันก่อนไหมคะว่าขึ้นมา
ลุงว่ากลับห้องนอนกันก่อนเถอะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครบแล้วขึ้นห้องเถอะ
เอ๊ะ
ขึ้นได้แล้ว
แต่ว่าไปตอนนี้ฉันเริ่มไม่กลัวตุ๊กตาแล้วนะคะถ้ามีเกียรติต้อง
ไม่กลัวอยู่
โอ้ยมันมี
อ๋อหมอมีอาวุธลับไง
หมอไหมผมห้อยคอมา น่าช่วยได้นะ
ได้
โอ้ มันมีแต่สิ่ง
เอ่อกลับห้องผม
ไม่สนองความ
ผมไม่อยากนอนคนเดียว เปิดประตูห้องผมค้างไว้เดี๋ยวฉันมาละ
ได้เดี๋ยวเข้าไปนอนด้วย ไม่ใช่
ปารีสอร์ทค่ะเข้าไปทั้งคู่เลยปะ